พี่คะ พี่ พี่คะ
อ๋อครับครับครับ
หนูอยากจะบอกว่าวันนี้หนูขอบคุณมากๆเลยนะที่พี่มาหาหนูอ่ะ ไม่เคยมีใครยอมรับคนอย่างหนูเลยค่ะ พี่ พี่ ว่าแต่วันนี้เรามีแผนจะทำอะไรกันคะ
ก็ทำแบบนี้ไงครับ
โอ๊ย ปล่อยหนูนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย พี่คะวันนี้อากาศดีจังเลย พี่ได้ยินเหมือนที่หนูได้ยินไหมอะ
ได้ยินครับ
หนูได้ยินเสียงนกแต่ว่า
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงไหนอะหนูหนูว่าฝั่งนี้อะ
โอ้ยถือไม้ดีๆไม่เป็นเหรอวะเยบ้าเอ้ยเจ็บตัวหมดเลยเนี่ย
หนูขอโทษค่ะ
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้เสียหมดเลยวันอะไรวะเนี่ย
พี่
ต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้
พี่ พี่คะพี่อยู่ไหนอะฮัลโหล
ฮัลโหลเนี่ยเฮ้ยเป็นยังไงบ้างวะนัดบอร์ดของแกอะได้เจอเนื้อคู่หรือยังวะ
เนื้อคู่กับผีสิเนี่ยคนแรกนะแม่งโคตรบ้ากามเลยปล่อยหนูนะ
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยพอคนที่สองนะนิสัยก็ดีอยู่แหละแต่โดนฉันเอาไม้ฟาดด่าฉันกระเจิง
เฮ้ย เฮ้ย
ถือไม้ดีๆไม่เป็นเหรอวะเยบ้าเอ้ยเจ็บตัวหมดเลยเนี่ย
หนูขอโทษค่ะ
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
ทุกวันนี้หนีเตลิดเหล้า
อะไรของแกวะยายเนตรโคตรเรื่องมากเลยอ่ะเนี่ยแต่ละคนนะฉันอุตส่าห์คัดมาดีๆให้แกทั้งนั้นแล้วนะเว้ย
ดีกับผีแกสีวินถ้าแกเป็นอย่างนี้อีกนะครั้งหน้าแกไม่ต้องหาให้ฉันหรอก
โอ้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 ไม่งอนสิเพื่อนอืมอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันหาคนใหม่ให้นะรับรองว่าคนเนี้ยถูกใจแกแน่นอนและก็ไม่ด่าแกด้วย
ให้มันจริงสิอย่ะ
เออนะรับรองรอฉันได้เลย
เออแค่นี้แหละไว้เจอกัน <laughs> เนนคุยคนเดียวมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะไม่เห็นตอบเนนบ้างเลยอุ้ยเนนขอโทษค่ะเนนลืมไปว่าคุณพูดไม่ได้ <laughs> นี่คุณบอกว่าไม่เป็นไรหรอ <laughs> แต่ว่า เน่ก็ไม่มั่นใจนะคะว่าคุณจะทนนั่งอยู่ตรงนี้ได้นานแค่ไหน คนก่อนๆเก่งให้ตายก็นั่งไม่ถึงสิบนาทีกันสักคน น่ารักอะไรนะคะ เน่ก็เป็นแค่ผู้หญิงตาบอดเท่านั้นแหละค่ะ <laughs> มันไม่สำคัญหรอกค่ะว่า คุณจะหน้าตาเป็นแบบไหน หล่อไม่หล่อ สิ่งที่สำคัญกับเนตรอะ คือเนตรต้องการคนที่จริงใจ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เนตรเป็นเนตรได้เท่านั้นเอง บ้า ไม่จ้า ฮัลโหล
ฮัลโหลแก เป็นยังไงบ้างวะ คนนี้ถูกใจแกหรือยัง
นี่ไอวินฉันถามอะไรหน่อยดิ เราเป็นเพื่อนกันมานานหรือยังวะ
อืม ก็นานแล้วนะแก ก็ ก็ ก็ตั้งแต่ที่แกยังมองเห็นอยู่ปกติอะทำไมอะวะ
งั้นฉันขอถามตรงๆแกสักข้อหนึ่งนะ แกว่า ผู้ชายคนนั้นเขาคิดยังไงกับ ผู้หญิงตาบอดแบบฉันอะ
ฉันว่ามันไม่สำคัญหรอก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือแกรู้สึกยังไงกับเขา
อืม งั้น ถ้าฉันตัดสินใจได้ ฉันสัญญานะว่าฉันจะบอกแกคนแรกเลย
อืม ได้สิ
แค่นี้ก่อนนะ <laughs> คุณรู้ไหมคะ คุณเป็นคนแรกเลยนะที่มากับเนมรองสองอ่ะ คนก่อนหน้านี้นะ โดนเนตไล่แต่เพิดไปหมดแล้ว อุ้ย คุณคุณคะ คุณคะ ฉันทำพลาดอีกแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิ ใครมันจะอยากไปทนคนตาบอด
ก็แล้วถ้าคนคนนั้นน่ะ เขาพร้อมจะอยู่ด้วยกับแกโดยที่ไม่ต้องอดทนอะไร แกจะอยู่กับเขาเปล่าวะ
วิน นั่นแกเหรอ แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เน่ นี่แกไม่รู้จริงๆหรอ ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันอยู่ข้างๆแกมาตลอดเลยนะเว้ย
เออ แล้วผู้ชายคนนั้นอะ
เดี๋ยวฉันไปตามเขาให้
เฮ้ย ไม่ต้องหรอก ช่างมันเถอะ นี่แก แกจำได้ปะที่ฉันเคยบอกแกอะว่าถ้าสมมติว่าฉันตัดสินใจได้เมื่อไหร่ ฉันจะบอกแกเป็นคนแรก ตอนนี้ฉันตัดสินใจได้แล้วนะ
แกตัดสินใจว่า
ฉันชอบผู้ชายคนนั้น
งั้นเรากลับบ้านกันเถอะเนตร
นี่ แป๊บนะ กลับบ้านกัน